WHO เตือนทั่วโลกจับตาไวรัสไข้หวัดนก ยกระดับติดต่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้แล้ว ผู้อำนวยการอนามัยโลกเตือนทั่วโลกจับตาไวรัสไข้หวัดนก สามารถติดต่อมาสู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้แล้ว ถือเป็นการยกระดับอีกขั้นที่จะติดต่อถึงคนได้ แม้ตอนนี้ยังเป็นเรื่องยากอยู่ก็ตาม เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายเทดรอส อัดฮานอม เกเบรเยซุส ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลก WHO ออกคำเตือนให้ทั่วโลกเตรียมความพร้อมรับมือโรคไข้หวัดนก Bird Flu ขณะที่พบว่าเชื้อไวรัสไข้หวัดนก สายพันธุ์ H5N1 ได้เกิดการกลายพันธุ์จนสามารถกระโดดข้ามมาติดต่อในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้แล้ว ขณะนี้มีรายงานพบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ทั้งตัวนาคมิงและสุนัขจิ้งจอกติดเชื้อไข้หวัดนกจนทำให้เกิดความหวั่นวิตกว่าเชื้อไวรัสไข้หวัดนก สายพันธุ์ H5N1 ได้เกิดการกลายพันธุ์จนยกระดับขึ้นมาอีกขั้นที่จะสามารถติดต่อสู่คนได้ ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกซึ่งกล่าวเตือนในเรื่องนี้ระหว่างแถลงข่าวเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ได้เรียกร้องให้ชาติต่างๆทั่วโลกเฝ้าติดตามการติดเชื้อไข้หวัดนกในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามนายเกเบรเยซุสกล่าวว่าความเสี่ยงที่เชื้อไวรัสไข้หวัดนกจะกระโดดมาติดต่อสู่คนในขณะนี้ยังถือว่าต่ำ แต่เราก็ไม่ควรสรุปว่ายังเป็นไปไม่ได้ และควรต้องเตรียมพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นทุกอย่างของเชื้อไวรัสไข้หวัดนก คำเตือนของผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกในเรื่องนี้มีขึ้นหลังจากสหราชอาณาจักร UK รายงานเกิดการระบาดของโรคไข้หวัดนกครั้งใหญ่ที่สุดที่ติดต่อมาสู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อีกทั้งยังพบการระบาดของเชื้อไข้หวัดนกในมิงที่สเปนเมื่อเดือนที่ผ่านมา ขอบคุณข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์